สำหรับช่วงเทเกตลมงคลวันนี้นะครับอยากจะมาแนะนําอีกหนึ่งสถานที่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีทั้งความสวยงามแล้วก็มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์นะครับนั่นอยู่ที่วัดยานาวาครับเป็นพระสัมเพราเจดีนั่นเองนะครับใครที่อยากจะขอพรให้เรื่องของการค้าขายทั้งเฮงทั้งปังนะครับเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาขอพรกับพระสัมเพราเจดีขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับแห่งเดียวในประเทศ ใจกลางกรุงเลยนะครับที่วัดยานาวานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวัดยานาวาเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับถูกสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้านะครับปฏิสังขรณ์ครับโดยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็ทรงให้สร้างเนี่ยเจดีนะครับเป็นรูปเรือสำเภาจีนเพราะพระองค์เนี่ยครับทรงเห็นว่าเรือสำเภาจีนเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขายนะครับก็เลยทําให้เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยนะครับสามารถที่จะมากราบสักการะ ขอพรครับให้ทํามาค้าขึ้นนะครับให้ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับส่วนเคล็ดเกตมงคลนะครับที่แนะนําก็คือว่าการจุดธูปเทียนนะครับในการไหว้พระจากด้านนอกกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเมื่อเข้ามาในบริเวณด้านในเนี่ยก็ให้ตีระฆังครับเอาฤกษ์เอาชัยนะครับแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปนะครับสักการะองค์หลวงพ่อสำเภาทองนะครับอธิษฐานจิตนะครับให้เรื่องของการค้าขายให้ธุรกิจการของเราเนี่ยมีความสําเร็จความก้าวหน้าที่ดีตามมาครับ